ในบอกจะผอม
บอกแล้วว่าไม่ผอม ไม่มีการผอมอะไรทั้งสิ้น
นี่ก็เป็นวันที่2นะครับ เราจะเดินทางจากหาดบลาแวไปยังตากใบนะครับ
Eh, copo kawe duduk sini, copo kawe duduk atas sika gitu.
แวรุงไปไหน ปิ้ง
บ๊ายบายครับ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
โอเค สวัสดีแวรุงทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่2ของการเดินทางนะครับ ก็สมาชิกยัง3คนอยู่นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวบ้านแบนนันด้วยนะครับ จะพาไปไหน
ไปแว้นแถวตากใบแล้วกัน
โอเค ไป let's go เราจะไม่ออกถนนใหญ่นะครับ เราจะไปเส้นรอง สวยเนาะแถวนี้ ไม่เคยมาเลยอ่ะ
จับได้หรอ
มาดูประจำเลยใน
โอ้
Apa nak gimana ni?
นอกีตาบะ
Kita ba.
เดี๋ยว
สวยมาก ไม่เคยมาเลย ไม่คิดว่าแบบจะมีแบบนี้ด้วย
คือเส้นนี้สวยมากอ่ะทุกคน
บรรยากาศดีแบบได้เห็นทั้งทุ่งนาทั้งทะเล
แล้วก็สวนพร้าว เนี่ยเขาทำเรืออยู่นะครับ ฟิลดีมาก คือถ้าเราขับเส้นถนนใหญ่อ่ะ เราจะไม่ได้เห็นวิวแบบนี้อ่ะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นหาดบลาแวนะคะทุกคน
นี่ฝั่งนู้นบลาแวร์แล้วก็เราก็ปั่นฝั่งนี้ ก็ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีกระชังปลาด้วยฝั่งเนี้ย นี่
ถึงตากใบแล้วค่ะ
ตากใบแล้ว ย่อนี่ถึงแล้ว
พวกเราชาวซีกา ซีกาเนี่ยแปลว่าจักรยานนะคะทุกคน เราจะปั่นไปสะพานคอย100 ปี ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างตากใบและเกาะยาวค่ะ บนเกาะเนี่ยจะมีธงชาติไทย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือประเทศไทย ซึ่งเป็น signature ที่ใครมาแล้วต้องมาถ่ายรูปณจุดๆนี้นั่นเอง คือถ้าไม่มาถ่ายเนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงนะทุกคน ว่าแล้วเราก็ต้องมาถ่ายรูปกับ the gang ซีกาของเราหน่อยจ้า ชายหาดสวยน้ำใสมาก ท้องฟ้าก็สวยแดดไม่แรงเกินไปด้วยนะ ช่วงที่มาถึงเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยคือ feel good มากๆเลยแก เราก็นั่งชิลๆรับลมทะเลจุดนี้กันสักพักหนึ่งก่อนที่เราจะไปเที่ยวอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเมืองตาบาในช่วงกลางคืนนั่นเองจ้า
ตอนนี้เรากำลังจะไปกาแลตาบานะครับ กาแลที่แปลว่าท่าเรือตากใบ ก็จะเป็นฝั่งแบบชายแดนไทยมาเลนะครับ ก็แวรุงที่นี่นะครับ เขาก็จะไปนั่งชิลๆแล้วก็กินนู่นนี่นั่นที่ กาแลตาบานะครับ เดี๋ยวเราไปกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กาแล ตาบาแล้วนะคะ หรือว่าท่าเรือตาบานั่นเองนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งมาเลเซีย นู่นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยนะคะ แล้วก็เขาจะมีตลาดกลางคืนด้วยนะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากทุกคนเขาก็จะมีแบบการนั่งชิลๆกันนะคะแล้วก็กินข้าวกันเดี๋ยวเราไป
เราก็ดูพระอาทิตย์ตกไปแล้ว
ใช่พระอาทิตย์ตกไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันทุกคน วิวดีมากทุกคนคือคนที่นี่เขาต้อนรับเราแบบกันเองมากๆนะชวนเราแวะกินแบบหลายจุดมากบางคนเนี่ยถึงกับหิ้วของมาให้ถึงที่เลยคืนนั้นมีแต่กินกินกินแล้วก็กินนะ
ให้ผลไม้เหรอ
อันนี้จะเป็นขนมจุ่ม
อร่อยก็ วันนี้คือวันกินของเราคือตอนแรกกะว่าจะปั่นนะจ๊ะแล้วก็ลดน้ำหนักไปด้วยแต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนใจแล้วค่ะลดน้ำหนักน่าจะไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าทริปนี้มีแต่กินจริงๆนะคะแล้วก็ทุกคนคือต้อนรับเราดีมากๆเหมือนเราแบบเป็นคนในครอบครัวเลยอบอุ่นมากๆจริงๆนะแล้วร้านน้ำชาของแบยิคือเล่นใหญ่สุดจ้าเปิดช่องแวรุงแข่งกับข้างๆไปเลยสิคะ
ไม่ชิมแล้วนะ อายมาก
เปาะจิก็คือนั่งดูแวรุงไปนะคือเขินมากๆทุกคน
แล้วเขากินกับข้าวเหนียวเหรอ
แปลกๆนะ
ก็คือแอบเสียดายนิดนึงนะที่เพิ่งรู้ว่าคืนนั้นเป็นวันเกิดของแบร์เขาด้วยนะคะยังไงก็ Happy Birthday แล้วก็ขอให้ร้านเนี่ยริสกีเพิ่มพูนปังปังคนอุดหนุนเยอะๆนะคะก็สำหรับคืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่อิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจจริงๆขอบคุณคนตากใบมากๆน่ารักมากๆนะคะราตรีสวัสดิ์จ้า
คืนนี้เราไปนอนบ้านแบรนนันกันโอเค selamat pagi ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่แม่น้ำอะไรนั่น
แม่น้ำสุไหงโกลก
ด้านข้างเราก็จะเป็นฝั่งมาเลนะครับมาเลเซีย
มาเลเซีย
ก็คือเป็นตะเข็บชายแดนอ่ะเป็นตะเข็บชายแดนเดี๋ยวเราจะพาแวรุ่งทุกคนไปล่องเรือไปดูว่า วิถีชาวบ้านแถวนี้เขาทำอะไรกัน โรมัน
ดวนริดวัน
ริดวัน
แบมังกับแบวัน
ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะประกอบอาชีพประมง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องทุกคน จะพูด
ฝั่งไทยใช่ไหม
ฝั่งไทยเป็นตำบล
ใช่ฝั่งไทยเป็นตำบลเกาะสะท้อนแต่ถ้าทางบกอ่ะมันต้องย้อนไปไกลประมาณ5
อ๋อ
กิโลอ่ะเอาลงตรงเนี้ยท่าเรือตรงเนี้ยฝั่งปาลุกาฝั่งศรีพะงันมันจะเร็วออกเรือจากท่าเรือแถวเนี้ยเพื่อไปตลาดในตากใบไงมันใกล้กว่าแต่คนสมัยก่อนจะเดินเรือกัน
มันจะเร็ว
ทุกคนนั้นหนัก
ตึกสี
This is Thailand. This Thailand. Here's Malaysia. ฝั่งนี้นะคะทุกคนจะเป็นหาดเสด็จนะคะ
You won't listen to sound advice, but honey, I'm not the one who lies.
การเดินทางบางทีก็ได้เจอกับคนที่คล้ายๆกับเราแม้กระทั่งชื่อคือเช้านี้เบยีชวนเราไปกินข้าวที่บ้านแล้วก็เราก็ชื่อยีเหมือนกัน
Pulut kaya.
Pulut kaya, pulut ruai.
เจกูยีกับเบยีก็ปั่นจักรยานด้วยเราก็เลยได้พูดคุยถึงการปั่นจักรยานแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ลงนี่ลงเขต10 โล
โอ้จำไปครับใจแอนออกนะ
มันเป็นการเดินทางที่สนุกแล้วก็แอบขำว่ามันจะบังเอิญเจอกันแล้วก็เหมือนทั้งชื่อแล้วก็ความชอบด้วยหรอแล้วก็พ่อแบนันอ่ะ ก็ปั่นจักรยานด้วยนะ
เขาไปตั้งหลายประเทศ
อุสตายีบอกนะอาบ้าก็ไปด้วย
อ๋อ
พม่า
ไป
พม่า
พม่าก็ไป
พม่า
กัน
ระหว่างเราคุยกับเพื่อน
ใช่
คุยกับเจ้าพ่อเจ้า
copo kawe
จับปกาเว
พ่อเจ้าแม่
อ๋อ
เจ้าพ่อกาเว
Copo kawe duduk sini, copo kawe duduk atas sika gitu ha.
แบบจะพอเดโม
เจ้าพ่อ
Oh, copo yang duduk mana? Ha.
อ๋อเรียกเจ้า
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เป็นเจ้าพ่อเลย
พ่อเจ้าแม่
เหมือนว่าในบ้านนี้ เขาใหญ่
คือใหญ่สุดในบ้าน
ใช่
อ๋อเป็นผู้ปกครองอ๋อเข้าใจยัง
อ๋อ ก็เลยเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่
เข้าใจยัง
อ๋อไม่ใช่เป็นศาลเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
ของกินอีกแล้วเก็บในบอกจะพอ
บอกเลยว่าไม่ผอม ไม่มีการผอมอะไรทั้งสิ้น ทุกคนพักก่อน
เมื่อคืนอ่ะเราทำทูรี่หายซึ่งร้านนี้เก็บไว้ให้
Mujur, mujur. Kalau ya barang mahal-mahal saja itu lah.
นี่เป็นกระเป๋าเจ้าปัญหา แต่ก็ดีเราจะได้เจอมิตรภาพดีๆ
นี่แหละทุกคนยีขี้ลืมมากๆ ขอบคุณร้านมีนุมชาที่เก็บไว้ให้แล้วก็เลี้ยงเราอีกอิ่มแล้วอิ่มอีกนะคะ ไม่ผอมแล้ววันนี้
กินจนจะร้องไห้
ยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับการต้อนรับของเพื่อนๆที่ตากใบมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าอบอุ่นแล้วก็อิ่มมากๆจริงๆ สุดท้ายทริปนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณแบรนด์นันจากเพจกากียาแลมากๆเลยนะคะ ที่เป็นไกด์พาเที่ยวในตากใบครั้งนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าทุกอย่างคือดีมากๆ เราประทับใจสุดๆ เจอกันทริปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะว่า EP หน้าเราจะไปกันที่ไหนต่อสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ไม่เอาแล้วค่ะ อิ่มแล้ว เขาจะแบบเอามาให้แบบรัวๆเลย
บ๊ายบายครับอัสลา
Tiada yang lain berbanding kamu, tiada yang bisa menggantikanmu.
ฉันเชื่อ คำแบบีฟกับแบบีแล้วว่าฉันจะไม่มีวันผอม
Hanyalah dirimu meraikan aku, hanyalah dirimu menyayangi aku. Yeah, yeah, yeah.